เมื่อสิบนิ้วข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะได้อภิวันไหว้ต่อเทพไทยเทวดาองค์มหาเทวาพระแม่พระทรงสถิตเป็นนิมิตมงคลพระทรงสถานแล้วบรมครูปีพาจะขอวันทาขึ้นถวายอภิวันไหว้แห่งองค์บรมครูเลครูยันครูวานครูยาทั้งองค์บรมครูและพ่อแก่ทั้งร้อยแปดอารัธนาวันทาบูชา นมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนาทังอิสีจพันธนังสาตาอหังวันทามิตังอิสีสิทธิเวสะเอหิเอหิละลือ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 ขึ้นอภิวันบูชาบรมครูพ่อแก่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายถวายบรมครูพ่อปู่พระเมตตัญจะเอหิจะปัตถิภาหายะวันทนังอภิปูชยามะอารัธนาเชิญ บรมครูเมตตา สิบนิ้วจึงยอก้อนภาวันทาเชิญบรมครูทรงเสด็จมาดังสถานไหว้พ่อแก่พระฤาษีเมตตา ทรงเสด็จมาให้พรดังพิธี เป่าพระเวทมงคลอันประเสริฐละพ่อแก่มาเปิดดังสถานไหว้วันทาองค์บรมครูเมตตามา โมทนาพรดังสถานดังพิธีกาบรัตนาพ่อแก่เชิญละพ่อแก่ฤาษี ท่านมีเมตตา กราบรัตนาไหว้เชิญองค์บรมครู ทรงเสด็จมาเมตตาบันดาลพร ด้วยตบะเดชาอันประเสริฐละพ่อแก่มาเปิดดังสถานละสิบนิ้วจะยอกรไหว้องค์ครู ทรงเสด็จมาให้พรดังพิธี ลูกหลานกราบรัตนาองค์บรมครู พ่อแก่เมตตัญจะเอหิจปฏิภาหายะวันทาพ่อแก่อารัธนาเชิญ เสด็จปู่ฤาษีตาไฟ เสด็จปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีนารายณ์ไหว้เชิญองค์บรมครู เชิญละพ่อปู่ฤาษี ท่านมีเมตตา กราบรัตนาไหว้เชิญองค์บรมครู ทรงเสด็จมาเมตตาบันดาลพร เชิญเสด็จปู่ตาไฟพระโมทนา เชิญเสด็จมาเปิดมงคลดังสถานจะไหว้พ่อปู่ตาไฟเมตตา ทรงเสด็จมาให้พรดังพิธีเชิญเสด็จปู่ตาไฟพระดลบันดาลเชิญเสด็จปู่นารายณ์เบิกสถานไหว้วันทาปู่นารายณ์เมตตามา โมทนาพรดังสถานดังพิธี เชิญเสด็จปู่นารอดพระวันทา เสด็จปู่นารอดเสด็จเชิญว่าสิบนิ้วเจ้าวันทาไหว้องค์โค เสด็จปู่นารอดพระวันทาขึ้นอภิวันถวายบรมครู พ่อแก่เมตตาปู่นารอดเสด็จปู่ตาไฟ เสด็จปู่ฤาษีนารายณ์ไหว้องค์บรมครู เอหิเอหิ ลึลึเลเล สักการะอภิวัน เชิญละพ่อปู่ฤาษี ท่านมีเมตตา กราบรัตนาไหว้เชิญองค์บรมครู ทรงเสด็จมาเมตตาบันดาลพร เชิญเสด็จปู่พิฆเนศวรพระวันทา กราบรัตนาองค์ครูมาให้พรไหว้วันทาปู่พิฆเนศมา เสริมบารมีภูมิปัญญาเกษากายเสด็จปู่พิฆเนศวรพระดลบันดาล กราบรัตนาองค์ครูมาให้พร จะไหว้วันทาปู่พิฆเนศมา โมทนาพรดังสถานดังพิธี เสด็จปู่อีสวนพระวันทา เชิญเสด็จปู่อีสวนดลบันดาลเสด็จปู่พรหมเมธเมตตามา เสด็จปู่พรหมโลกประทานพร อภิวันขึ้นถวายปู่พิฆเนศบรมครูผู้เป็นใหญ่ ขึ้นถวายเสด็จปู่อีสวน ปู่พรหมเมธปู่พรหมโลกถวายองค์บรมครู เชิญละพ่อปู่ฤาษี ท่านมีเมตตา กราบรัตนาไหว้เชิญองค์บรมครู ทรงเสด็จมาเมตตาบันดาลพร พระฤาษีเดินดงกราบบูชา นาราดาบทเสด็จมา กัลยโกฏไหว้วันทากาบูชา ปัญจสิงขรโมทนาพร ปู่มุนีจอมเทวาผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ชีวกเสด็จมาให้พร บรมครูหมอยาเมตตา ให้หมดทุกข์ให้หมดโศกและโลกภัยพระประคนทัพนารถพระมุนี สัตตบุตรสัตตบงพมยานลายพระเวทมงคลดังคาถา ลงเลขยันพันคาถาพุทธเทวา ขึ้นถวาย พระฤาษีเดินดงเสด็จปู่นารอดปู่ตาไฟเมตตา เสด็จปู่ชีวโกมารพัฒโกมารแพทย์องค์บรมครูหมอยา เอหิวันทนังเชิญถวายบรมครู เมตตัญจะวันทนังอภิปูชยามะให้แก่ลูกหลานในกาลบัดนี้ พ่อแก่ทั้งร้อยแปดพระองค์พระทรงพยานพระนามอัญเชิญ เชิญละพ่อปู่ฤาษี ท่านมีเมตตา กราบรัตนาไหว้เชิญองค์บรมครู ทรงเสด็จมาเมตตาบันดาลพร ปู่เสือปู่สมิงทรงฤทธา ปู่เจ้าสมิงพายเสด็จมา เชิญปู่เสือทรงประทับดังพระพา มาอภิบาลคุ้มครองดังพิธี รับปู่เพชรชลูกันผู้ศักดิ์สิทธิ์ ยันพระบีนีสิงเหเชิญคู่มา องค์พ่อปู่ใหญ่เพชรชลูกันมา เป่าพระเวทยันคาถาอันมงคล พระฤาษีทัศนมงคล ดังองค์ครูปู่พระพุทธทูลเชิญพระฤาษีกัสสปะบรมครู ปู่ฤาษีตางัวมาให้พร เปิดพระเลขพระยันพันคาถา อัครมหามงคลวสัพพวิชา ลูกหลานอภิวันถวายบูชาองค์บรมครูเถิด ให้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรควินาศสันติ ชัยยะมังครังเอหิจปฏิภาหายะวันทา วันทาองค์บรมครูเมตตา สักการะอภิวันองค์บรมครู เอหิเอหิเอหิปฏิภาหายะเอหิลือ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 เบิกมงคลพระทรงพระเวทมงคลทรงพระคาถา มาเสริมมาเกือบมาหนุนมาค้ำมาชูจุนดวงชะตาพลิกพันให้กับกลายเป็นดีเสริมบารมีไหว้องค์บรมครู เอหิเอหิลึลึลือลือถวายพระพรองค์บรมครูเมตตาอันเป็นมหาสีมงคลพระสุภฤกษ์นกรปฏิแล้ว วันทาเอหิปฏิภาหายะวันทนังอภิปูชยามะ